ครับพบกับช่องบักหล่าโอบบุญนะครับวันนี้เข้าโรงเรียนวันที่สองนะครับผมถ้ายกขามาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเอายกขาสูงยกยกขาเอายกขายกยกขายกสูงเออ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 โอ้เก่ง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 มากเก่งมากนะครับจำจำจำเอาไหมเอาไหมยกขาด้วยยกขาสูงยกขายกขาสูงยกขาสูงด้วยยกยกขาสูงสูงไม่เอาไม่เอายกขายกขาสูงสูงเออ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 จำจำจำโอ้แย่งแล้วแย่งแล้วแย่งเออมีการแย่งแล้วมานี่มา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 เอาสูงสูงยกขายกขาด้วยยกขาสูงสูงตอนนี้ยกยกขาสูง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 ยกขาสูงยกขายกขาสูงสูงเออเออเออสูงเออเออเออจำจำโอ้เก่ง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 นะครับผมอันนี้เรียนวันที่สองนะครับผมตะโอบุญมาฝั่งนี้เขาถนัดฝั่งนี้ยกขายกขาขายกสูงสูงสูงเออ
น่าจะเก่งเดี๋ยวเก่ง
เออจำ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 อืมเก่งมากเก่งเอาเองเอาไม่ไม่มามาสูงสูงมานี่มายกขายกขาสูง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 เออเออเก่ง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 ได้แล้วนะครับผมได้แล้วได้แล้วอืมดูดูเราเอาไม้นะครับผมมายกขายกขายกสูงสูงสูงเออจำจำสุดยอดครับบักหล่าโอบบุญสองวันเป็นแล้วนะครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ